สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับธีรชัยนะครับจากช่อง Mitsubishi เพื่อคุณนะครับ วันนี้นะครับอ่าผมจะพามาดูน้องเล็กอีกตัวหนึ่งนะครับคือเจ้าตัวมิราจนะครับ ปกติที่รีวิวไปอ่ะมันจะมีแค่ตัวแอทราที่ผมรีวิวไปแบบแต่งเนาะอ่าใส่สเกิร์ตแต่มิราจอ่าไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่วันนี้นะครับผมจะพาลูกค้ามาดู วันนี้จะพามาดูเป็นตัวมิราจนะครับตัวเริ่มต้นเหมือนกันเป็นตัวสีขาวนะครับแต่งชุดสเกิร์ตแต่ว่าตัวนี้ไม่ได้ใส่ล้อแม็กแต่ถ้าลูกค้าอยากได้เราจัดให้ได้ครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับ ว่าแต่งรอบคันมันสวยงามแค่ไหนนะครับผมอ่า นี่ครับดูด้านหน้าเลยด้านหน้านะครับด้านหน้าก็จะเป็นชุดสเกิร์ตนะครับอ่าเนี่ยครับชุดสเกิร์ต มันแซมด้วยแถบสีแดงตัวนี้มันก็จะทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับผมอ่าสวยงามครับผม ด้านหน้าของส่วนตัวมิราจอ่ะคือตรงนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกเหมือนตัวแอททรานะครับผมมันจะแตกต่างกันตรงนี้ครับตัวออโต้เริ่มต้นอ่าแล้วก็เดี๋ยวเราพาดูด้านข้างครับผม นี่ครับ ดูเลยครับ ด้านข้างครับสเกิร์ตก็คล้ายๆที่เคยรีวิวมาแต่ว่า ด้วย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 ความอ่าเป็น สี่ประตูตัวนั้นแล้วก็ตัวนี้เป็นห้าประตูคือผมจะเทียบให้ดูว่ามันจะใส่แล้วมันจะสวยงามเหมือนตัวแอททราไหมนะครับอ่าแล้วก็ด้านข้างนะครับ นี่ครับจะเป็นสเกิร์ตทรงสปอร์ตนะครับแซมด้วยสีแดงแซมด้วยแถบสีแดงเหมือนกันนะครับผมอ่าเดี๋ยวดูด้านหลังกันครับนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังตรงนี้จะเป็น สเกิร์ตทรงสปอร์ต อ่าท่อคู่นะครับตัวนี้จะเป็นท่อคู่แบบกลมนะครับก็คือจะดูสวยงามสปอร์ตเข้ากันมากขึ้นนะครับผมอ่าตัวนี้เป็นตัวออโต้เริ่มต้นก็จริงแต่ว่าแต่งออกมาแล้วก็สวยนะครับแล้วก็ ในส่วนของตัวนี้เราแถมในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นะครับให้ลูกค้าด้วยเพื่อความปลอดภัยนะครับตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ถอยนะครับกับระยะเวลาถอยจอดนะครับผมอ่าตัวนี้เพื่อความปลอดภัยมากขึ้นตัวนี้เราแถมไม่ฟรีครับผม อ่า นี่ครับดูรอบๆอ่าในส่วนของตัวมิราจตัวใหม่เนี่ย มันจะมีในส่วนของตัวสปอยเลอร์ให้ลูกค้าอยู่แล้วครับผมตัวนี้เราไม่ต้องติดตั้งเพิ่มตัวนี้มากับรถนะครับแต่ถ้าเป็นตัวแอทราตัวเริ่มต้นจะไม่มีสปอยเลอร์ แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากได้แบบชุดแต่งจัดเต็มเราก็จัดทั้งสเกิร์ตทั้งสปอยเลอร์ให้ได้เหมือนกันครับผมอ่าส่วนตัวนี้อย่างที่บอก คือตัวนี้ลูกค้าไม่ได้ใส่แม็กนะครับแต่ถ้าลูกค้าอยากใส่แม็กก็บอกเราได้ครับเรามีลายให้เลือกหลายลายครับผมในส่วนของตัวแม็กเนาะ อ่าแล้วก็มาดูด้านนี้เลยครับ เดี๋ยวผมพาดูด้านในคร่าวๆนะครับผมว่ามันจะมีความแตกต่างจากตัว Attrage หรือเปล่าอ่านี่ครับ ด้านในนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวออโต้เริ่มต้นนะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับอ่ากล้องเข้าไปด้านในเลยครับ ด้านในนะครับ หน้าจอสัมผัสเชื่อมต่อบลูทูธเหมือนกันครับผมอ่าแล้วก็ พวงมาลัย multifunction เหมือนกันกับตัว Attrage ตัวเริ่มต้นเลยครับ แต่เบาะครับผมเบาะก็จะเป็นเบาะผ้าเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นเนี่ยครับลายแบบนี้เลย ลายแซมด้วยลวดลายสีแดงนะครับผมอ่าส่วนกุญแจ กุญแจนะครับก็จะเป็นกุญแจเนี่ยครับ กุญแจรีโมทนะครับอ่าเนี่ยครับแต่ว่าเป็นระบบไฟฟ้าเหมือนกันนะครับผมอ่าตัวนี้เราใส่ในส่วนของตัว กันสาดให้ลูกค้าด้วยนะครับ ก็คือจะได้ดูสวยงามมากขึ้นนะครับผมอ่านี่ครับก็จะประมาณนี้ครับ เพราะว่าส่วนมากผมจะรีวิวในส่วนของตัวแอทาแต่งเนาะแต่ว่าวันนี้มีโอกาสก็คือมีรถอ่าพี่ๆในทีมก็คือแต่งส่งให้ลูกค้า เราก็มารีวิวให้ดูนะครับว่าส่วนในส่วนของตัวมิราจเนี่ยแต่งออกมาแล้วจะสวยงามไหมแล้วก็ หากลูกค้าคนไหนที่ยังลังเลอยู่นะครับ ก็คือตอนนี้อาจจะทำให้ลูกค้าตัดสินใจได้บ้างว่าตัวมิราจแต่งออกมาแล้วก็สวยดูดีเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ฝากไว้แค่นี้เดี๋ยวยังไงก็คือ ผมฝากลูกค้ากดติดตาม กดไลค์กด Subscribe แล้วก็ หากมีอ่าอยากสอบถามข้อมูลต่างๆ หรือว่าอยากออกรถรุ่นไหนอ่าอยากรู้รายละเอียดรุ่นไหน ผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงก็ฝากลูกค้าด้วยนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาได้เดี๋ยวเรามีแอดมินคอยตอบนะครับอ่าสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ